น้ำตาลทำไร มานอนอะไรตรงนี้ นี่นอนได้พอดีเลยนะ พอดีไหมเนี่ย น่าจะพอดีแหละ โอเคเลย วันนี้แม่ไม่ค่อยอยากให้ตาลออกจากบ้านนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ อืม อืม อ่า ตาลหน้าเด็กนะคะ ตาลอ้วนตาลหน้าเด็กนะคะ ตาลเป็นลูกของแม่นะคะ อืม ดูเขาทำ เขานอนขายื่นออกมาหน่อยนึงน่ารักเนาะน้ำตาลเนี่ยฮะ ตาลเหมือนเด็กนะคะ ดูเขาทำดูเขาทำน่ารักตาลน่ารัก ตาลตาลนิสัยดี แต่ชอบแกล้งคนอื่นเขาชอบข่มคนอื่นเขา กัดหางตัวเองไปเถอะกัดหางตัวเองไปเถอะ ตาลร้ายตาลร้าย ตากลมเนี่ย โนตาลทำชี ทำอะไรก็น่ารักไปหมดโอ้ย สนจังเลยลูกหมา อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ย มันคอยจ้องแม่ว่าแม่จะลงไปข้างล่างเมื่อไหร่ แล้วมันก็จะ ออกประตูบ้านไป แต่เขารู้นะ เขารู้ว่าเขาควรจะกลับบ้านเมื่อไหร่ นะตาเนอะ ตาจุดหล่อ อืม โอ้ยมันมีคนขี้อิจฉามา ให้ดูว่าใคร โกโก้โกโก้เป็นชาวขี้อิจฉาโกโก้ทำไม โกโก้อิจฉาเขาทำไมคะลูกมาถึงมาแทรกเลยอ่ะสาวน้อยอืม อืม มองมอง